หลังจากเราเติมโค้ดไปนะครับเพชรนะครับก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลยนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรแล้วก็บัตรสร้างห้องห้าใบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับกดรับไปนะครับนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนั่นเองนะครับถ้าใครนะครับอยากได้เพชรฟรีๆแบบพี่นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lot Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับ
Chegou a hora,
ก็โค้ดนะครับเพิ่ง อัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีส่วนของโค้ดเพชรนะครับเหมือนปกคลิปเลยนะครับผมเหมือนต้นคลิปนั่นเองครับสำหรับ
solta o som.
หนึ่งหมื่น เพชรแล้วก็จะมีส่วนของท่าทางแล้วก็โค้ดกระเป๋าแล้วก็ในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรกันด้วยนะครับผมทั้งหมดสี่โค้ดนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดนี้ครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผมโอเคนะฮะถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอโลกตัวนี้เลยนะครับผมจำนวนสิบแพ็กเกจครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนเป็น skin ปืนครับผมเป็นแบบถาวรครับหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำการสุ่มให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่เป็นกระบอกใหม่นะครับแล้วกระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจัดส่งของขวัญนะครับให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งมาให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้ครับไม่เป็นไปเป็นชื่อครับหรือว่าเป็นท่าทางนะครับหรือว่าเป็นในส่วนของชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับ โอเคนะครับแล้วก็นะครับผมสำหรับ ในการรับของรางวัลกลางวันพวกนี้นะครับพี่จะมีกติกานะครับทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าอยากได้อยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะครับว่าโค้ดมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเรื่องมาที่ในส่วนของ skin ปืนนั่นเองนะครับ skin ปืนเป็น เอ เค Unicorn Lake นั่นเองครับกระบอกนี้เลยเนาะกระบอกอัตราการยิงสองลบระยะหนึ่งแล้วก็บวก magazine หนึ่งนั่นเองนะสำหรับกระบอกนี้นะครับแล้วก็กระเป๋าครับผมพี่แถมให้ฮะก็เป็นในส่วนของกระเป๋าพี่หลามนั่นเองอ้าวอยู่ไหนกระเป๋าพี่หลามหายนะครับทุกคนอ่านี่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 เจอแล้วนะฮะอยู่ด้านบนนี่เลยนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกระเป๋าแล้วก็ท่าทางนะครับเป็นส่วนของท่าทางหน้าวันหลังนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยครับผมเพชรครับ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับผมสามารถเติมได้สิบคนคนละ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมนี่เลยเนี่ยสำหรับโค้ดเพชรนะฮะโอเคนะแต่ก่อนเราแจกโค้ดกันนะฮะพี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามานะฮะก็จะเป็นในส่วนของ ชุดใหม่นะครับมันเป็นชุดเก่านี่แหละแต่เอามา renovate ใหม่นะฮะนี่มันไม่ใช่ renovate หรอกเอามา resell นะฮะเออเอามาขายใหม่นะฮะนี่เลยนะเป็น Blood Moon นั่นเองนะครับอันนี้พี่ก็ มีหมดแล้วแต่ว่าชุดมัน bug อยู่ตอนนี้กิจกรรมมัน bug อยู่นะคือชุดที่แพงที่สุดเอามาเป็นชุดที่ใหม่อ่าเป็นถูกที่สุดเออนะครับนะก็ประมาณนี้เห็นไหมแลกแค่สามนะสามอันเองนะครับอันนี้เนาะโอ้โหแบบ bug อะไรวะเนี่ยคือคนอื่นก็จะได้จับจองกันครบเลยทีนี้นะคือแต่ว่าพี่มีหมดแล้วแหละนะครับสำหรับชุดพวกนี้เนาะนะครับก็พี่ก็ไม่อยากได้แล้วนะ <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดกิจกรรมของนินจานะก็ยังอยู่นะครับอ่าอีกสิบกว่าวันเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นชุดนินจาสาวนะครับก็ยังอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น ชุดดีโวของเก่าแหละนะครับนะอีกสามวันเนาะนะครับแล้วก็อันนี้กิจกรรมนะฮะอันนี้ก็ใส่ชุดลงมาเล่นนะอันนี้ก็ เก็บโทเค็นนะนี่เก็บโทเค็นทรชนนั่นเองนะครับนี่นะนะฮะเป็นเก็บโทเค็นนะจากทรชนเนาะแล้วสำหรับอันนี้ก็เอามาแลกนะสองเป็นชุดคิตตี้น้องเหมียวนะน้องเหมียวเออนะครับประมาณนั้นนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะฮะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แหละคง ไม่ได้มีอะไรมากมายนะสำหรับเซิร์ฟไทยในวันนี้นะฮะโอเคแล้วก็นี่กิจกรรมยากุซ่านะฮะแล้วก็ ประมาณนี้แหละนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะพี่ก็หากิจกรรมอะไรมาให้น้องๆได้ไม่มากสักเท่าไหร่ก็ยังมีแค่พวกของที่เข้ามาใหม่นะแล้วก็เฮ้ยเสื้อบอลมันลดเหรอเสื้อบอลมันลดราคาเหรอเสื้อบอลไม่เคยเห็นเสื้อบอลลดราคาเลยนะครับแล้วก็ นี่แหละประมาณนี้นะฮะ โอเคนะแล้วก็สำหรับชุดผู้หญิงอันนี้พี่ก็มีแล้วเนาะนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาหมุนกันนะนะเดี๋ยวเราค่อยมาหมุนกันนะครับแล้วก็สำหรับชุดผู้หญิงตรงนี้พี่ก็มีแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกันดีกว่านะนะครับสำหรับชุดผู้หญิงอ่าเนี่ยสำหรับโกลเด้นอะไรเนี่ยโกลเด้นจันทราอะไรอย่างนะครับนะนี่นะชุดนี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็อืม เนี่ยน้องๆก็ดูเอานะครับคือมันไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะฮะเออนะครับโอ้โหถึงขั้นให้ผู้ชมดูเดี๋ยวเราเปิดกันดีกว่านะครับน้องๆครับไหนเอ่ยนี่นี่นี่เนี่ยสำหรับชุดจันทรานี่พี่ดองไว้นานมากนะเดี๋ยวเรามากดเปิดกันเลยดีกว่านะครับอ่ะกดเปิดเลยไหมกดเปิดเลยนะครับอ่ะนี่นะครับได้มาแล้วนะครับสำหรับเชดจันทราสีเลือดนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็มันไม่ไม่มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับพี่บอกไว้ก่อนนะสำหรับในส่วนของชุดตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ก็เออสำหรับ item code นะครับพี่ใส่ไว้ให้ได้คอมเมนต์แล้วนะครับพี่ปักหมุดไว้แล้วแล้วก็อย่าลืมเอาเติมกันด้วยนะครับสำหรับ item code เนาะนะครับโอเคนะเดี๋ยวพี่พาไปสุ่มชุดกันดีกว่าว่าสุ่มชุดบ้างนะเพราะอืมขอหมดสัก สามพัน เพชรกันละกันเนาะนะครับ สามพัน เพชรเลยนะทุกคน หนึ่งพัน บาทนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มชุดกันดีกว่านะฮะสำหรับชุดอ่าชุดเก่าแหละนะครับที่อ่ามันมาเนี่ยมันเหลืออีกสามวันแล้วอ่ะนะเป็นชุดนี้นะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าจะได้อะไรดีกันบ้างแต่พี่สุ่มไปพี่ไม่แลกหรอกนะครับโอเคนะเดี๋ยวเรากดสุ่มหมดเลยดีกว่านะสองร้อยเจ็ดสิบเพชรครับผมครั้งแรกครับ ไปสุ่มกันเลยไหมนี่อ่ะกดไป ที่เผลอไหมที่เผลออุ้ยได้เฮ้ยได้อะไรเออโหได้เอ้ยสองอันเลยเหรอเฮ้ยสองอันเลยว่ะเอ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่อือหืออือหือ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอทุกคน พี่ว่ามันไม่ใช่ละ อ่ะชิบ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  อึ๊บเด้อโอ้โห ไหนเอ้ยเอ้ยมี skin ปืนใหม่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกันดีกว่านะสำหรับ skin ปืนใหม่พี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย อือหือไหนอีกรอบอือหืออีกรอบอ้าวนี่ชวนมาทำไมชวนมาเพื่อนะครับเดี๋ยวเราต้องเต้นหน่อยดีกว่านะครับนี่นะเราเราต้องมาเต้นกันหน่อยดีกว่านะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับเต้นเต้นชั่วนี่เลยนะครับตอนนี้ก็เศร้าๆอยู่เนาะนะครับตามง้อเมียนะครับประมาณนั้นนะฮะ <laughs> หยอกหยอกโอเคนะครับนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มต่อ ไหนไหน สุ่มต่อสุ่มต่ออ๋ออ๋ออ๋อไหนอือหือโอ้ย ไหนเอ่ยอือหืออือหืออ๋อ ไม่ไหวแล้วจ้า เฮ้ย คนครับ ไม่ไหวครับผมโอเคนะครับก็มานี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับเทมโค้ดครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้ คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดมา
Chegou a hora,
เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย
solta o som.
ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆโอ้ ไม่ไหวแล้วครับทุกคน ท้อแท้นะ ครับท้อแท้
Chegou a hora, solta o som.
ชีวิตนี้โดนทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บครับบ๊ายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆ